สบายดีทุกคนมื้อนี้พาแฝดน้อยโอละเวงมาย่างป่า สามีอยู่หลานแฝด
ป้ากับติดกับทาง
หนาวทุกคนหนาวหลายเขาได้นุ่งเฮ็ดจังซี่ล่ะแบบนี้แหละนี่นุ่งแบบซี่ย่างซี่แหละ
ใหญ่
ว่าสิมาเบิ่งเห็ดป้อนเก่านี่แหละแต่ว่าบ่มันหั่น สิมีบ่ อันเห็ดอยู่นี่นะมันบ่ค่อยออกนะมันบ่ค่อยออกอยู่คือรัฐอื่นนะ คุปีนี้ออกเห็ดเพิ่งนะ ขาวออกลากวัดปีนี้บ่เห็นเลย
หัวทรงแบบไม่
ก็จะเป็นประมาณนี้อู้นี่เด้เห็ดอีหยังนี่เด้ พอมึงเห็ดอีหยังเนี่ยนี่ดิสิ
เฮ็ดเพิ่งมา
แล้วบัดนี้
ก็เฮ็ดเพิ่งละนะนั่งจุโคอยู่นี่
เพิ่งดำ
ก็พากันมา
เพิ่งดำเนาะ
เฮ็ดเพิ่งละดำๆมันพุทธ
โอ้ก็สิ
บออันนี้อันน่ะเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดลิ้นจือหั่นดิ
เออ
เฮ็ดลิ้นจือนี่ส่วนโมเมนต์เฮ็ดเพิงอันนี้แต่ว่าฝนตกใส่เพิ่นอยากเน่าจังซี่บ่
ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน
เฮ็ดมันหยังทุกคนดำๆ
เออฮะกูปีนี้มันออกเลยทุกคน ออกหลายแค่หลายว่า อันซ้ำนี่เข้ามาฮอดซ้ำนี่ได้เป็นแก่งแล้วได้เป็นกระตาแล้ว ปีนี้หันฝนออกมาหลายก็ว่ามันเป็นสิออก
มันตายอย่างมันบ่ไป
ขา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 ต่อมึงประตูกับหลานขาแล้ว ทุกคนขาแล้ว
มา
ขาต่อ
เรื่องคือต่ำต่อแต่ตัวเดียวนี่แหละ
ขาต่อทุกคน หนาวละอยู่ฮอลแลนด์มิชิแกนนี่หนาวเลยได้ทุกคนโอ้ตายลูกกู
พ่อพาหลานตำต่อ
ถ้าหลานตามต่อ
เด็ดเด็ด
ยืดจึ้ม
มันคือบ่ไป
โอ้ไปได้บ่เนาะ
ไปบ่ได้และขาต่อ ต่อมันขึ้นเลย
บ่ออกบ่จักหรือว่าออกบ่จัก นี่บ่บ่เห็นก็ได้
ครับแล้ว
ทุกปีหันออก
ธรรมชาติสวยงา
ปีนี้
มแต่กันหนาว
บ่เห็นบัดนี้บ่ทันได้กินเห็ด
โอ้หนาวหลาย หนาวหลายหนาวหลายทุกคนหนาวหลาย
หนาวหลายด้วยนะ
หนาว
อยู่ละฮ้อนสิตายแล้วเด้อ
<laughs> ปล่อยละหนาวปล่อย หนาวหนาวหลายหลานหลานก็หนาวนั่นนะ ไปออกไปนี่พ่อมึงออกไปนี่เป็นน้ำไปน้ำแคมเนี่ยพ่อไปฮอด
ย่างก่อนโลดย่างก่อนโลด
มีดอกแม่ไป อ้อมบอก
ย่างก่อน ย่างก่อนออกไปหาทุ่งนาเลย
ออกออกมาทางหนองป่านี่เลย
ออกไปหาทุ่งนาเลย
เออ
โอ้ตายลูกกู
ทาง แนมเห็นเลย
มาทางพี่มาทางพี่
บรรยากาศของหนทาง เมืองนอกทุกจังหวัดตอนยามนี้ไปแม่ทุกจังหวัด
สิบ่เข้าไปในทุกคนออกมาทางพี่ โอ้ยน่าสิเฮ็ดเกิดปีนี้นะดินซุ่มแท้ซุ่มว่า ทุกคน พี่ๆน้องๆป้าๆน่ะขอบใจที่เขามารับชมเนี่ยตุน ตุนมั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 นหม่นดิน เอ้ยธรรมชาติก็สิสวยงามแบบนี้แหละทุกคน ป่าไม้ ป่าไม้
ไปทางไหน
ไปพี่เมื่อเลย ไปพี่เมื่อเลยบ่ได้ดอกบ่เห็นดอก
ปลา ส่วนมากก็จะบ่บ่เปลี่ยนสีเนาะก็จะบ่หล่นคือ จะเป็นสีเขียวจังซั่นตลอดไป
ไปเมื่อทุกคน
ย่างก่อนย่างก่อนย่างก่อนเอา
จะมีหนองน้ำ
ไปเมื่อเด้อทุกคน
ไป
บ๊ายบายขอบใจที่เข้ารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตู้เข้าไป
นั่นนี่พอ